social trading exness ดีไหม ก็พอดีผมไปเจอคำค้นใน Google นะครับ ว่า social trading exness นะครับ ก็เป็นแอปที่ผมก็ใช้งานอยู่ประมาณน่าจะปีหนึ่งได้แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพอร์ต ก่อนจะไปดูพอร์ตผมนะ ก็ไปตอบคำถามคนในกระทู้ก่อนนะครับ มีใครเคยได้กำไรจาก Copy Trade ไหมครับ ลอง Copy Trade โทษทีครับ ลอง Copy ทั้ง exness และ FBS ขาดทุนตลอดเลยกระทู้นี้วันตั้งวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 62 นะครับ ก็ปีที่แล้ว เคยแต่กำไรกับหุ้น คนที่สองบอก ยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่รุ่งหรอกครับ ยืมจมูกคนอื่นก็จริงครับ ทุกวันนี้ที่ผมได้ดีมาก็ลอกการบ้านเพื่อนมานะครับ ก็ไม่ต่างกันนะ ก็ลอกการบ้าน ก็ยืมจมูกคนอื่นหายใจ แต่ว่าการที่เราลอกการบ้านเขาเนี่ย เราต้องรู้ว่าเขาทำยังไงคิดยังไงนะ การที่เรา copy เขาเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าทำไมเขาถึงก๊อปแบบนี้ แล้วเหมือนเราลอกการบ้านคนนะ เราก็ต้องลอกคนที่เก่งใช่ไหม แล้วคนที่เก่งเราก็ต้องเราลอกเขาแล้วเราก็ต้องดูว่าเขาทำโจทย์นี้ยังไง เขามีความคิดยังไงในการแก้โจทย์นี้แล้วก็ตอบคำตอบแบบนี้ มันก็เหมือนกันครับ ในการทำธุรกิจหรือการcopy trade นะฮะ ก็เหมือนกันนะถ้าเรารู้จักว่า master คนนี้เขามีนิสัยอย่างไร เทรดแบบไหน เทรดเสี่ยงไหม แล้วเขาถนัดแบบไหนอะไรเงี้ย เราก็จะลดความเสี่ยงในการขาดทุนไปเยอะ ก็ต่อกันครับ เลือกคนที่ตามได้เลย แต่เราไม่ได้เล่น Copy Trade หรอก เทรดเองสบายใจกว่า ครับใช่ครับ เทรดเองสบายใจกว่า แต่สำหรับบางคนนะผมบางคนก็เทรดเองไม่เรียกว่าใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้นะ อย่างผมก็เทรดมาเยอะนะ ก็ทั้งหุ้นทั้ง forex ก็เทรดมาหลายปีฮะ แต่สิ่งที่ผมมองว่าเราไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราเป็นมนุษย์นะฮะ มนุษย์ก็คือมีอารมณ์ครับ คนที่เป็นมนุษย์ก็จะมีอารมณ์ไม่เหมือนrobot นะฮะ หรือ หรือบางคนอาจจะมี วินัยนะผมว่าตรงนี้สำคัญนะครับเราออกแบบระบบ มายังไงครับเราต้องทำตามระบบนั้นให้ได้ ซึ่งผมไม่เหมาะกับตรงนี้ฮะซึ่งบางครั้งเราเห็นพอติดลบปุ๊บเราก็ อยากจะเอาคืนนะก็เปิดล็อตใหญ่ๆก็ทำให้เราล้างพอร์ตไปได้ ก็ ถามว่าเทรดเองสบายใจกว่าไหมผม สำหรับผมก็ เคยนะเคยแบบว่าจะเทรดแบบยาวๆครับเปิดล็อตน้อยๆกินยาวๆเพราะว่าเคยเจอโค้ชท่านหนึ่งครับเป็นเทรดเดอร์ท่านหนึ่งที่เขาแบบ เพิ่งผมก็เข้าใจเพิ่งเข้าใจไม่กี่ปีนี้ครับว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ forex มันก็สามารถถือยาวได้นะ แบบเรา ถือตอนที่แบบ มันแบบ น้อยๆครับ แบบ อย่างเช่นไงครับเราถือแบบเป็นปีก็ได้นะครับหลายหลายเดือนก็ได้นะซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยครับ ถ้าเราดูกราฟย้อนหลังนะครับ กราฟมันนะเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยค่าเงินมันแพงไปแล้วครับเนี่ยเราเปิด short ช่วงนี้ก็ได้ครับ short โทษทีครับ sell ช่วงนี้นะ แล้วก็รอ มันย่อไปเงี้ย คือแบบเปิดล็อตน้อยๆนะน้อยๆ 0.01 นะแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับพอร์ตที่เรามีนะ แล้วก็เหมือนแบบ ดูตามเทรนมาเลยครับว่าเทรนช่วงนี้มันเป็นยังไงอะ เนี่ย เราก็ดูย้อนหลังนะ ดู สัก week ก็ได้ week อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเนี่ยอาจจะเปิดล็อต buy ตอนนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปขาย ช่วงแบบ ตามนี้นะครับแนวต้านอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ต้องมีความรู้เรื่องเทรนมาด้วย แต่ สำหรับคนที่ อยากจะ copy trade นะครับผมแนะนำว่าให้ลองศึกษา forex สักนิดนึงในการเทรดนะฮะแล้วเราจะเข้าใจว่าคนที่เขาให้ copy เป็นอย่างไร คอมเมนต์ที่4ครับไร้สาระอันนี้เขาไม่ตอบแล้วกัน คนที่5บอกว่า ลองตามมา3เดือนแล้วก็กำไรอยู่ทุกเดือนนะ หักส่วนแบ่งแล้วก็ยังได้ อย่างน้อยเดือนละ 15-20% เลือกคนที่มีผลงานคงที่ได้รับผลตอบแทน มากกว่ากองทุนบางตัวหุ้นแต่อนาคตยังไม่รู้ต้องคอยดูต่อไป ใช่ครับ คือ มันได้กำไร ต้องหักส่วนแบ่งให้คนที่ master ที่เราคัดลอกด้วยนะครับเพื่อให้เขาจะได้มีกำลังใจในการเทรดนะมันก็จะอยู่ที่ว่าเขาตั้งค่าเท่าไหร่นะค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็มาดูคนที่ 6 นะครับ เล่นค่ะ เล่นมาอาทิตย์หนึ่ง ทุนเริ่ม ลงแค่ 15 ดอลลาร์ ตอนนี้มี 82 ดอลลาร์ ดีงาม โอ้โห เลือกเทรดเดอร์ก็มีส่วนนะ โชคดีหน่อย เลือกเทรดเดอร์ดีพอเลยพอได้กำไร ก็ใช่ครับ มันอยู่ที่เราเลือกเทรดเดอร์ด้วยครับ แต่คนนี้ผมว่าน่าจะเลือกเทรดเดอร์เสี่ยงนะ แต่เขาก็โชคดีไปว่าได้กำไรหลายเท่านะครับ 15% 15 เหรียญ แล้วก็ ไปเป็น 82 เหรียญนะครับ ซึ่ง การที่เรา ถามว่า มากลับที่เรื่องเดิมครับว่า social trading อ่ะsocial trading เนี่ย ดีไหมของ exness เนี่ยครับ ซึ่งผมมีแอปหลายตัวนะครับของ Solutrade ก็เคยลงทุนนะครับ แล้วก็ Copytrade ก็เคยเข้าไปแวบๆดูนะครับ แต่ทำไมผมถึงเลือก Social Trading นะครับ เพราะว่าผมมี master ที่ผมอยากตามอยู่นะครับ ซึ่ง ถามว่าแอปนะครับ ก็ดีทุกแอปเลยครับ แล้วก็ มันอยู่ที่ความเข้าใจของเราด้วยครับ ว่าเราถนัดกับแอปไหน ซึ่งผมถนัดกับแอป Social Trading นะ ก็คือแอปนี้นะ แต่ Solutrade เนี่ยผมว่ามันตั้งค่ายากไปนะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับ แต่ว่ามันเหมือนเราก๊อปจริงๆอ่ะก๊อปเปิดล็อตต้องเปิดตามเขาเลยอ่ะ แล้วถ้าเราทุนไม่เท่าเขา เราก็ต้องมีความรู้ในการเซตอีก ซึ่งผมว่ามันยากนะ สำหรับคนที่ต้อง เหมือนแบบโอ้โห เซตยากขนาดนี้ผมคิดว่าเฮ้ยเทรดเองดีกว่าไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เลย มาลุยตัวนี้มากกว่าครับ ถามว่าลุยไหมมันก็ไม่เชิงนะผมว่าเราแค่กดคัดลอกไว้ เราก็ศึกษาแค่ ไม่ถึง2วัน ก็รู้เรื่องแล้วนะ2วัน วันเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราแบบ เราตั้งใจนะ ไม่ได้ยากเลย ก็ อันนี้ส่วนตัวครับที่ผมใช้ก็คือเนี่ยผมดูประวัติผมก็ได้ เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ นี่ครับกันยานะ กันยาปีที่แล้วนะ กันยาก็เดือน7ใช่ปะ ก็ นี่ก็พฤษภาแล้วฮะ ก็ถามว่า ถ้าไม่ได้กำไรแล้วผม จะลงทุนอยู่ทำไมอะเนี่ยครับ 2,700 เหรียญนะ ก็ลงทุนอยู่ ครับ ก็ได้กำไรอยู่ครับ แล้ว มันก็มีครับว่าช่วงแรก ๆ ที่เราแบบเลือกเทรดเดอร์ไม่เป็นนะ ถามว่าแอปมันน่าจะเสถียรแล้วนะ ใครที่ถามว่าแอปนี้มันเปิดมานานยังน่าจะ นานกว่าที่ผมเริ่มเล่นเนี่ย น่าจะอาจจะดูจากคนนี้นะน่าจะมาแรก ๆ เลย ปีที่แล้วประมาณต้นมกรานะฮะ น่าจะนานที่สุดแหละคนเนี้ย เนี่ย คนนี้ก็แสดงว่าแต่ผมเริ่มมาลงทุนประมาณช่วงเนี้ย ช่วงเดือน 7เนี่ย ก็แสดงว่าช่วงแรก ๆ ที่คนเข้ามาเนี่ย บางทีเขาเรียกว่าอะไร master หรือเทรดเดอร์ที่มาให้เราก๊อปปี้เนี่ยมันยังน้อยอยู่ และช่วงที่เขา ช่วงที่ตั้งกระทู้นะก็น่าจะเป็นช่วงเดือนที่ผมเพิ่งเข้ามาพอดีมั้ง เนี่ย ใช่ใช่ครับ ช่วงที่ผมมาแรกๆก็โหคนให้ตามก็น้อยเนาะ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าใครเก่งไม่เก่ง ผมเชื่อว่าถ้าคน มาลงทุนแล้วก็ ใครรู้จักเทรดเดอร์เก่งๆนะ บอกชวนเขามาเลยครับ ให้มาเป็น master ที่นี่ที ผมจะได้ก๊อป แล้วก็จะได้รวยไปด้วยกัน <laughs> เพราะว่าอะไรอ่ะ ถ้าเขาเก่งจริงใช่ไหม เขาก็ เปิดพอร์ตให้โชว์ให้ดูเลย เทรดให้โชว์ให้ดูเลย แล้วเนี่ย ถามว่าเขาเสียอะไรอ่ะ มีแต่ได้กับได้นะ เนี่ย เขาได้ทั้งค่าคอมที่อย่างเช่นคนเนี้ย ได้ตั้ง 40%เนี่ยเขาตั้งไว้เนี่ย ถ้าเขาเทรดได้เขาก็ได้ตังค์40%จากผลกำไรที่คนลงทุนเขาตามคุณอะจริงไหม ก็ คลิปนี้ก็ เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปก็ ถามว่า Social Trading ของ exness ดีไหมผมตอบให้แล้วกันครับ ตัวโปรแกรมมันก็ค่อนข้างเสถียรแล้วนะครับณเวลานะณปีนี้ คนเก่าๆที่กระทู้ที่ตั้งมาเนี่ย อาจจะไปเจอช่วงที่แอปมันมาแรก ๆ นะครับ ยังไม่เสถียรพอ แล้วก็มีเทรดเดอร์ที่น้อยอยู่ แต่ตอนนี้เทรดเดอร์เริ่มมีเยอะแล้ว ก็ ถือว่าเป็นการรีวิวแล้วกันนะครับ ในส่วนตัวของผมเองความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถ้า ชอบไม่ชอบอย่างไรก็ คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ